เอ่อสวัสดีครับ อันนี้ผมก็เป็นช่องช.ช้าง Channel นะครับ วันนี้ก็เลย อ่าเรามีโครงการช.ช้างช่วยช้างก็คือตอนนี้มันเป็นอ่า มีภัยแล้งและก็ปัญหาโควิดนะครับ ในส่วนของอ่าผลกระทบที่เราจะมาช่วยกันเนี่ยมันเป็นในส่วนของช้างที่อ่าได้รับอาหารเนี่ยไม่เพียงพอเพราะว่าสูญเสียรายได้ในการที่จะไปจ้างควาญหรือว่าไปจ้างคนตัดหญ้าให้หญ้ามาส่งในปริมาณอาหารที่เท่าเดิมนะครับ ผมก็เลยจัด โครงการนี้ขึ้นที่จะระดมทุนนะครับ เพื่อที่จะไปไปเหมาสวนกล้วยไปซื้อข้าวโพดซื้ออ้อยซื้อแม้กระทั่งหญ้าเนเปียนะฮะที่เป็นอาหารของช้างนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือปางเล็กๆนะครับ ต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตัดกันเองแล้วก็จะไปแจกจ่ายกับพี่น้องชาวช้างกันครับผม
นิ้วครบไหมนั่น
ประโยชน์ของกล้วยเนี่ยสำหรับช้างอ่ะมันดียังไงแล้วก็มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนครับมันกินไหมอะไรเงี้ย
ต้นกล้วยนี่มันมีน้ำในในต้นอ่ะมันมีน้ำใน ในต้นกล้วยเยอะช้างกินแล้วจะเย็น คือถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยกินแล้วมันจะชื่นใจครับก็คือมันจะเหมือนคนได้กินน้ำได้กินน้ำแข็งอะไรเงี้ย ก็ ต้นกล้วยนี่ลำหนึ่งก็จะกินช้างสามตัวก็จะกินได้สักสามวัน ครับเก็บไว้ได้นานไม่ไม่เหมือนพวกหญ้าหญ้าจะแห้งเร็วแต่ต้นกล้วยนี่แห้งช้าสามารถเก็บไว้นานแต่เราต้องตัดนะถ้าเราไม่ตัดนี่ เวลาเขา อึออกมามันจะยาว เราต้องตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเพื่อว่า ช่วยในการกินให้ง่ายขึ้นครับ ช่วงนี้แล้งเนาะ ปีกล้วยกับ ลูกกล้วยเนี่ยมันไม่ค่อยมี แต่ว่าสภาพมันก็แล้งไปหน่อย มันตัดยากไปหน่อย แต่ถ้า หน้าฝนเนี่ยมันจะต้นมันจะใหญ่มันจะสวยกว่า แต่หน้าแล้งข้อดีของมันก็คือถ้าเราไปให้กินเนี่ยมันกรอบ มันกินง่าย แล้วก็อร่อยกว่า แต่คนที่ลำบากคือควานมันตัดยาก ไม่ไม่เหมือนกับช่วงหน้าฝน ก็คือมันมีหนามมีหญ้ามีเนี่ยเกะกะ ครับต้นมันเหี่ยวมันเฉา มันพันแข้งพันขาครับ
นี่เดี๋ยวรอพี่แสบรอรถอีกคันนึง
ใส่อีกคันหนึ่งใช่ไหม
ใส่อีกสองคัน
ใส่คันนี้ด้วย
ไปกันสามคัน ไปเลย ผมก็ไม่เคยมาลงภาคสนามมาตัดกล้วย อย่างนี้นะครับก็เพิ่งรู้ว่าแม่งเป็น อะไรที่เหนื่อยจริงๆใช้แรงเยอะแล้วก็ คือมันกล้วยมันก็มีน้ำยางเนาะสุดท้ายผมว่าแม่งต้องคันแน่ๆเลย เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะ เอากล้วยส่วนหนึ่งนะครับที่ไปตัด จะไปลงที่ปางช้างของของพี่เขาก่อนนะครับแล้วเราก็จะมีปางหนึ่งที่เราจะเอากล้วยเอาอะไรไปส่งต่อคือวันนี้เราอาจจะ มาทำแบบนี้ก่อนแต่อย่างโปรเจกต์ต่อไปที่ผมคิดก็คือเราอาจจะส่งเงินสนับสนุนเข้าไปเหมาสวนกล้วยให้แล้วให้เขาอะตัดแค่พอดีที่ช้างจะกินในแต่ละวันเหมือนเหมือนที่พี่เขาบอกว่าให้ให้เราฝากดินไว้มันจะได้แบบอ่าสดแล้วก็อยู่ได้นานกว่านะครับก็กินเท่าที่จำเป็นก่อนครับ อันนี้คืออะไร
ใช้พันสองแต่มันมีข้างล่างอีก ตั้งแต่ผมเลี้ยงช้างมาเนี่ย วิกฤตสุดๆเลยสามสิบกว่าปีเนี่ยที่อยู่กับช้างมาเนี่ยนี่คือแย่ที่สุดเลยเท่าที่ผมจะจำความได้เนี่ย เนี่ย มัน ไม่รู้จะหาทางออกยังไง
มันมันค่าใช้จ่ายเยอะพี่เหมือนภาระต่อช้างต่อเชือกหนึ่งเนี่ย
ช้าง ช้างถ้าถามจริงถ้าเราใช้เงินไปซื้อเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะแต่ว่า บางครั้งเราซื้อบ้างบางครั้งขอบ้างฟรีบ้าง คือ เราจะใช้คำว่า ใช้เงินซื้ออย่างเดียวเราไม่ไหว คือครั้งมีคนมาช่วยบ้างมีคนเต็มใจมี เนี่ยเหมือนทั่วๆไปเนี่ยวันอย่างวันนี้ก็โชคดีต้นข้าวโพดก็ได้ของฟรีมา ก็คือเขาจะโละแล้วก็รีบตัดออกให้เขาครับก็ ประทังไปครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็รวบรวม ขนกล้วยต้นกล้วยขึ้นรถได้สามลำแล้วเรากำลังไปในโซนที่หมู่บ้านที่เขาปิดปิดหมู่บ้านนะครับไม่สามารถที่จะเอารถออกไปหาหญ้าหากล้วยหาอะไรหาอาหารให้ช้างได้นะครับตอนนี้เราก็ได้ ก็พี่ๆปางช้างเอาจากแม่แตงแล้วก็ Elephant Care Home แล้วก็ส่วนตัวผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับก็มาช่วยกันในวันนี้นะครับก็ลองดูด้านหลังเพียบเลย
เมื่อกี้เราเหมาเท่าไหร่พันเจ็ด เพราะว่ามันไฟป่าเนี่ยมันมันทำให้แหล่งของช้างมัน
ขึ้นรับแกจะคนนะ ไอ้ เอก ขึ้นรับแกจะคนได้ไรซอยแกจะถึงจะคนนะ
มันสูญเสียไป แล้วก็
ขอถามนะพี่คือปัญหาตอนนี้มันมันทั่วกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของภัยแล้งเรื่องของโรคระบาดนะครับแล้วผมก็ได้ยินแบบเป็นในเขตเมืองกืดเนี่ยคือเขาปิดหมู่บ้านอย่างแบบจริงจังเลยครับแล้วผมอยากจะทราบว่าเนี่ยพี่มีมีปัญหาอะไรบ้างที่ที่ส่งผลต่อพี่และส่งผลต่อการเลี้ยงช้างเนี่ยครับ
อาหารช้างนี่นะครับผมครับคือมันเขา กฎเขาปิดหมู่บ้านเราออกพาควานช้างออกไปหาหญ้าไม่ได้ครับ
ทำทำไมหาไม่ได้คือเขาเขาไม่ให้ออกเลย
เขาไม่ให้ออก
เพราะว่าอย่างคือผมว่าอาหารช้างเนี่ยคือแต่ละวันเนี่ยมันสำคัญนะแล้วก็ในพื้นที่ผมว่ามันมีปางช้างเยอะใช่ไหม
ครับ
ช้างจำนวนประมาณกี่เชือกครับ
อ่าเฉพาะในปางผมหรือว่ายังไงครับ
เฉพาะในพื้นที่เมืองกืดเลยที่เขาในภายในที่เขาปิดเนี่ย
น่าจะเป็นร้อยมั้งครับ
ถ้าถ้าเป็นร้อยเชือกแล้วเขาปิดแล้วไม่ให้ยอมออกนี่คืออาหารแล้วทุกวันเนี่ยพี่พี่อยู่ยังไงอะ
ก็หานั่นแหละครับแถวๆนั้นตามมีตามเกิดครับนี่ก็ดีทาง พวกพี่ทางช่อง YouTube นี่เขามาช่วยเหลือครับ ก็
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ก็ก็เราเราระดมทุนกันมาครับ
ครับ
อย่างความต้องการหลักๆของพี่นี่คือเป็นเรื่องอาหารอยู่แล้ว
อาหารช้าง
เพราะว่า
สำคัญสุดเลยครับ
ไม่ได้จากข้างในก็หาได้น้อย
ได้น้อยมาก
ข้างนอกก็ต้องพึ่งพึ่งข้างนอกด้วย
ครับ
ค่าใช้จ่ายสูงไหมครับ ถ้าถ้าเอามาจากข้างนอกเนี่ย
ก็ค่าใช้จ่ายเขาก็มีมีมีเยอะอยู่ครับ
ครับ
แล้วแต่บางที่ครับ
อืมแล้วแต่บางที่เนี่ยขอถามหน่อยสมมติว่าถ้าพี่จะ
ครับ
อ่าซื้อหญ้ามาสักลำรถหนึ่ง ค่าใช้จ่ายพี่เท่าไหร่ จะเป็นเอาเอาเป็นหญ้าเป็นกล้วยเป็นอะไร
ถ้าเป็นหญ้านี่ลำรถหนึ่งนี่ เขาคิดสามพันบาทครับ ครับ มันก็ ถ้าอยู่ในโซนของผม สิบสองเชือกนี่ก็ จะอยู่ได้ประมาณห้าวันครับ
ห้าวันต่อสามพันบาท
ครับ
โอ้โหค่าใช้จ่ายสูงสูงมาก
หนักหนักเหมือนกันครับ
ครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ย
คือตอนนี้มันไม่มีรายได้อะไรทั้ง นั่นเลยครับ
ครับ
ก็
แล้วขอถามหน่อยแล้วอย่างเงี้ยจะอยู่ได้ประมาณกี่วัน
นี่ก็น่าจะอยู่ได้ครับสองวัน
สองวัน
ครับผม
ก็สบายใจไปสองวัน
ครับครับ
มาเข้ามา
หนึ่งสอง อีกลูกหนึ่ง
ไอ้ไอ้คันนั้นเอาเชือกยัง อย่าให้ทับเชือกนะ เอาเชือกพาดออกก่อน
ครับตอนนี้เราก็ขนเป็นรอบที่สามของวันแล้วนะครับเป็นวันนี้เราได้ทั้งหมดเจ็ดลำรถเลยสำหรับกล้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ที่ ทีมงานจากปางช้างแม่แตงนะครับที่เอาทั้งรถแล้วก็แรงกายแรงใจนะครับมาช่วยพวกเรานะครับเป็นพี่มืดกับพี่ภาคนะครับสองคนนะครับผมก็ต้องขอบคุณอย่างมากเลยครับที่ มาช่วยกันในครั้งนี้ครับผม
สามสอง
ก็วันนี้นะครับสิ่งที่เราทำมาก็ได้สำเร็จไปใน ขั้นแรกนะครับคือวันนี้เป็นวันแรกเลยที่เราได้เริ่มโครงการนะครับคือตั้งแต่เช้าที่เราไปเหมา เหมาสวนกล้วยเนาะอยู่ที่อยู่ประมาณสองสวนแล้วก็มี พี่ๆนะครับใจดีจาก Elephant Color Home นะครับแล้วก็พี่ๆจากปางช้างแม่แตงนะครับที่มาเป็นอาสานำรถนำแรงกายนะครับมาช่วยเราในการที่จะตัดกล้วยแล้วก็นำไปขนส่งนะครับผมก็ขอบคุณตรงนี้มากเพราะว่าคือจริงๆอ่ะวันนี้ผมไป ไปเนาะแล้วก็ไปเจออ่าอย่างควานช้างเจ้าของช้างเนี่ยที่เขาเดือดร้อนจริงๆคือมันมีปัญหาจริงๆครับตอนนี้อย่างการปิด เขาเรียกอะไรนะปิดหมู่บ้านปิดเส้นทางอะไรเงี้ยคือช้างอ่ะมันหยุดกินไม่ได้หรอกมันต้องกินทุกวันนะครับแล้วมันก็ไม่ได้สนใจว่าใครอ่ะจะเอาอาหารมาให้มัน เพราะฉะนั้นคือถ้าสิ่งที่เราช่วยได้ตอนนี้มันอาจจะช่วยได้แค่วันสองวันนะครับมันก็ไม่ได้เป็นระยะยาวแต่ในด้วยโครงการเราอ่ะ คือใจผมอ่ะอยากจะให้แค่พ้นในช่วงฤดูแล้งนี้หรืออาจจะเป็นอยู่ช่วงกลางพฤษภาด้วยซ้ำนะครับก็ อยากจะฝากอยากจะฝากนะครับบอกว่าทุกคนนะครับที่สนใจที่จะร่วมโครงการนะคือผมไม่ได้ต้องการทุนอะไรที่เยอะแยะมากมายนะเพราะว่าอย่างสวนกล้วยที่เหมาเมื่อเช้าก็ใช้งบแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแล้วก็ในส่วนของข้าวโพดก็ใช้แค่ไร่ละประมาณแปดร้อยบาทเพราะว่าอย่างค่ารถแรงกายเนี่ยผมก็จะออกกันเองนะครับไม่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเงินในส่วนนี้เท่าไหร่ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่สนับสนุนมาในช่วงแรกของวันนี้นะครับแล้วก็ คือถ้าเรามีงบเข้ามาเรื่อยเนี่ยเราก็จะ แบ่งจัดสรรกันไปนะครับให้ให้ถึงกับคนที่มีปัญหาจริงๆอย่างปางช้างเล็กๆจริงๆหรือว่าคนที่ควานช้างที่ต้องการอาหารให้ช้างจริงๆนะเพราะว่า ช้างเนี่ยก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเขาเป็นส่วนหนึ่งของโลกเขาเป็นประชากร เหมือนกับเราเราทุกคนเลยต้องมีชีวิตอยู่แล้วก็เป็นสัตว์สัตว์สัญลักษณ์ของประเทศไทยนะครับที่เราก็ควรจะดูแลโครงการชอช้างช่วยช้างก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ สนับสนุนและก็ติดตามครับผม